จะไม่มีตรงไหนเลยที่ทำให้คุณเคลือบแคลง อาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับ แต่ในมุมผมก็คือมันง่าย ตัวไคลแม็กซ์หรือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะ พูดได้แค่นี้ว่ะ พูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะ spoil อี พี มันจะ on ได้ไหมวะ
อาทิตย์ละเล่ม Podcast
ตึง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  สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อาทิตย์ละเล่ม Podcast อี พี สาม ครับ เพิ่งเสร็จจากงานหนังสือครับ สภาพยังเบลอๆงงๆอยู่ แต่ว่า พร้อมมากกับการเคลียร์กองดองแล้วก็อ่านหนังสือไปพร้อมๆกับทุกคนนะฮะ สัปดาห์นี้ผมหยิบเล่มนี้ครับ แน่ ชอบอะแล้วมา เพิ่งสังเกตว่าสีเสื้อเดียวกัน The Couple Next Door ใครจะโกหกเป็นคนสุดท้ายและสุดท้ายครับ มันเป็น Weekly Challenge ตอนนั้นอ่านพร้อมๆกันกับเพื่อนๆนี่แหละ ของสำนักพิมพ์น้ำพุครับ เดี๋ยวไปว่ากันในรายละเอียดเนาะ ปกหน้าไม่มีอะไรเลย ปกหน้าก็เขียนกับชื่อหนังสือ ชื่อคนเขียนคือ Shari Lapena นะครับ แปลโดยคุณชยาทิพย์วีระขจร ปกหลังเหมือนจะเป็นคำให้การของตัวละครแต่ละคนนะฟังก่อนละกันเนาะเขาบอกว่าเด็กวัยหกเดือนถูกทิ้งไว้บ้านตามลำพัง ขณะพ่อแม่ไปร่วมงานวันเกิดที่บ้านข้างๆ แต่ช่วงกลางดึกเด็กหายตัวไปอย่างลึกลับ ไร้ร่องรอย ไร้หลักฐาน มีแต่พยานที่พูดไม่ตรงกันสักคน ซินเทียไม่อยากให้ฉันพาลูกไปงานวันเกิด ฮีโร่เพย์ด้วย แอนตอบเสียงเย็นชาหลังจากตำรวจเริ่มสอบปากคำถึงแอนจะเป็นซึมเศร้าหลังคลอด แต่เธอไม่มีทางฆ่าลูกของเรา มาโก้ท่าทางหลุกหลิกขณะยืนยัน เหงื่อซึมทั่วหน้าผาก เที่ยงคืน เที่ยงคืนมาโก้ไปดูลูก ก่อนไปเขาก็หยิบตาให้ฉันด้วย ซินเทียเพื่อนบ้านนั่งไขว่ห้างพลางตอบสบายๆ และเมื่ออยู่กันตามลำพังเพียงสองคน เกรแฮมพูดกับซินเทียผู้เป็นภรรยาอย่างกังวล ก็บอกตำรวจไปสิว่ากล้องวงจรปิดเราเสีย ใครเริ่มโกหกเป็นคนแรก ไม่รู้ รู้แต่ว่ามีคนกำลังดิ้นรนเอาตัวรอดด้วยการโกหกไปเรื่อยๆ ใครโกหกได้จนถึงวินาทีสุดท้ายคนนั้นรอด มีเท่านี้ครับ ปกหน้าปกหลัง อ่ะ มาเรื่องย่อของเราก่อน อย่างที่โปรยปกหลังคงจะพูดไปสักจำนวนหนึ่งแล้ว ผมว่าหลายๆท่านคงเดาอัดอยู่ใช่ไหมเอออัดอยู่โอเค อย่างที่โปรยปกหลังคงจะบอกไปจำนวนนึงแล้ว ผมว่าหลายๆท่านคงเดาได้ว่าหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องประมาณไหนนะครับเรื่องของเรื่องก็คือแอนกับมาโก้เป็นสามีภรรยากันทั้งสองคนถูกเชิญไปกินปาร์ตี้วันเกิดที่บ้านของซินเทียแล้วก็เกรแฮมซึ่งเกรแฮมเนี่ยเป็นเจ้าของวันเกิดนะครับ คู่แรกที่มาเนี่ยที่ทิ้งลูกเอาไว้เนี่ยก็มาธรรมดาแต่ก่อนจะไปเนี่ยก็มีการปากเสียงกันสักเล็กน้อยครับเพราะว่าตัวภรรยาอย่างแอนไม่อยากไปและเธอก็ไม่อยากทิ้งลูกเอาไว้แต่มาโก้เสนอให้ทิ้งลูกเอาไว้แล้วผลัดเปลี่ยนกันมาดูคนละครึ่งชั่วโมงทุกครั้งที่ไปนั่งดื่มนะครับก็จะกลับมาดูกลับมาดูกลับมาดูส่วนเจ้าของบ้านอย่างซินเทียแล้วก็เกรแฮมเนี่ยก็อยู่ที่บ้านของตัวเองทั่วๆไปปกติเรื่องคงจะไม่มีอะไรถ้าไม่เป็นเพราะว่าลูก ของแอนกับมาโก้เนี่ยหายไป มีตำรวจเข้ามาเนาะมีนักข่งนักข่าวเข้ามา มีตัวละครที่ ห้า ที่ หก ที่ เจ็ด ที่ แปด ที่ เก้า เข้ามานำมาสู่ข้อสงสัยมากมายเต็มไปหมด แล้วก็ต้องมาดูว่าใครเอาลูกของพวกเธอไป ใครโกหกอยู่บ้าง และเรื่องนี้จะมีบทสรุปอย่างไร เอาเรื่องย่อวางไว้เท่านี้ก่อน อี พี นี้ผมแบ่งมาชัดเจนเลยว่าในแต่ละเรื่องผมจะพูดถึงเรื่องอะไรบ้างนะครับ ซึ่งก็จะใช้โครงสร้างนี้ทุกๆ อี พี หลังจากนี้เลยผมว่าดูไม่กระจัดกระจายดีนะ ก่อนหน้านี้อาจจะพูดไปเรื่อยๆบ้างดูมั่วสักหน่อยอ่ะผมไปเริ่มอันแรกก่อนก็คือตัว Package ของหนังสือเล่มนี้ก็คือตัววัสดุนะครับ ก็พิมพ์ด้วยกระดาษ art card ทั่วไปครับ ไม่มี spot ไม่มี ยู วี ไม่มีอะไรนะครับ ธรรมดาทั่วไปแล้วก็กระดาษ Green Read หนาอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ หน้า แต่ปกเขาสวยดีนะ ถ้าทุกท่านสังเกตคือเขาเอาตัวละครทั้งสี่ตัวเนี่ยมาวางแล้วก็ทำกราฟิกให้เห็นว่าเออมันมีความหลอกลวงบางอย่างอยู่ในหน้าต่างแต่ละหน้าต่าง อ่ะให้แปดแล้วกันตามมาตรฐาน Plot ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดเป็นองค์รวมไปเลยแล้วกัน ผมน่าจะหมายถึงหน้าหนังหมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เราสนใจ ในการจะหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาอ่านเนี่ยก็ต้องบอกว่าผมอ่ะจินตนาการมันก่อนจะอ่านเนี่ยนึกไปถึงหนังสืออย่าง Gone Girl มีการหลอกลวงเยอะๆมีการไม่พูดความจริงใครโกหกคนนั้นคนนี้โกหกอะไรต่างๆนานาซึ่งถือว่าน่าสนใจมากนะครับคือโครงสร้างของหนังสือเล่มนี้เขาวางเอาไว้ว่าตัวละครแต่ละตัวย่อมมีความลับมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ปกปิดกันอยู่ซึ่งก็จริงแต่ว่ายังไม่แตะดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปลงรายละเอียดในเล่มเนาะก็คือเอาเฉพาะหน้าหนังมันน่ะน่าสนใจมากเพราะว่าในตัวละครสี่ตัวที่หนังสือเล่มนี้ยกมาเนี่ยใช่มันจะต้องมีการโกหกไปโกหกมาแล้วเราก็ต้องมาจับว่าตัวละครตัวใดโกหกตัวละครใดร้ายที่สุดตัวละครใดหลอกลวงหน้าหนังมันบอกให้เรารู้สึกแบบนั้นนะครับการดึงดูดให้เราเข้าไปหาหนังสือเล่มนี้เนี่ยถือว่ายอดเยี่ยมมากเลยนะครับหน้าหนังน่าสนใจมากๆอันนี้ผมให้ไว้ที่ประมาณแปดคะแนนอยากอ่านผมชอบงานที่มันโกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลอยู่พอสมควรนะเออเพราะเราจะอยากรู้ต่อว่าเราจะจับตัวละครได้ไหมต่อไปเป็นเรื่องของตัวละครผมจะว่าไว้ที่ตัวละครสี่ตัวหลักที่ตัวหนังสือเนี่ยยกขึ้นมาให้เราติดตามแต่จริงๆแล้วมีตัวละครในเรื่องนี้อีกมากมายเลยที่ค่อนข้างมีส่วนสำคัญในการมีผลกระทบต่อเรื่องแอนเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นผู้หญิงเป็นแม่ที่ป่วยเป็นซึมเศร้าหลังคลอดและเธอก็มีความลับปิดบังเกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็กอยู่พอสมควรแอนจะเป็นผู้หญิงที่ฟูมฟายค่อนข้างมีรายละเอียดแต่ก็เข้าใจได้นะว่าลูกเธอหายไปนะเพราะฉะนั้นตลอดเวลายะเวลาประสบการณ์การอ่านของเราที่เจอกับเรื่องราวของแอนเราจะเต็มไปด้วยความแบบเออผู้หญิงคนนี้ค่อนข้างประสาทแดกพอสมควรแต่ก็เป็นแดกแบบที่เข้าใจได้เพราะลูกเธอหายเหลือแต่ไฟแช็กไม่ใช่ลูกเธอหายไงเออมันก็เข้าใจได้แหละอัตราความน่าสงสัยของแอนจริงๆตั้งแต่เริ่มเรื่องมาไม่ค่อยสงสัยเธอเท่าไหร่ครับส่วนคนที่สองเนี่ยก็คือมาโก้สามีของแอนโอ้โหคนนี้นี่ใช้คำว่าทำถึงเหมือนกันนะคือเป็นผู้ชายตัวห่วยที่ห่วยจริงๆอ่ะมีแต่หล่อ ไม่มีดีอะไรเลย แต่จริงๆเขารักลูกนะ เขารักลูกมากๆ แล้วก็เห็นถึงความทุกข์ทรมานในการที่ลูกหายไป แต่เรื่องอื่นๆของมาโก้นี่เป็นผู้ชายที่นอกจากหล่อแล้วไม่มีเสน่ห์เลยนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกคนเขียนทำถึง ไม่งั้นเราก็คงจะไม่รู้สึกแบบนั้น ในขณะที่ตัวละครอีกสองตัวอย่างซินเทีย สาวๆ สวยๆ ยั่วๆเลยแหละ อ่านในตัวหนังสือแล้วก็รู้สึกได้ว่ามันดูมี sex appeal สูงจริงๆ แล้วก็ดูเป็นผู้หญิงแซ่บที่ผู้ชายหลายๆคนจะถูกเธอปั่นหัวได้ไม่ยาก แล้วก็ตัวสุดท้ายที่ตัวหนังสือยกมาเป็นโปรยให้เราเข้าไปติดตามก็คือเกรแฮม part ของเกรแฮมมีค่อนข้างน้อยครับ เป็นผู้ชายที่ทำงานนอกบ้านครับ ดูเหมือนจะมีความลับปิดบังอะไรอยู่พอสมควร แล้วก็เป็นตัวกุมกุญแจสำคัญของเรื่องอยู่เหมือนกันนะ แต่ตัวละครอื่นๆในเรื่องเนี่ยทั้งตำรวจทั้งคุณพ่อ พ่อตาแม่ยาย พูดได้แค่นี้ว่ะ พูดมากกว่านี้เดี๋ยวจะ spoil โผล่มาในจังหวะที่เข้าใจว่าจะโผล่มาทำให้เรื่องไปข้างหน้า เพราะฉะนั้นตัว character หลายๆตัวก็ถือว่ามีชีวิตนะ มี character เป็นของตัวเองอย่างชัดเจน บางตัวทำให้เราอยากเอาใจช่วย บางตัวทำให้เรารู้สึกอยากขยำคอ อยากเขย่าคอ ก็อินได้นะครับ ซึ่งมันมีจุดบางจุดที่ผมอาจจะพูดได้ยาก เพราะว่ามันจะไปแตะเนื้อหาสำคัญของมัน น่าจะวางเอาไว้ที่ เจ็ด ตัว storytelling หรือการดำเนินเรื่องของหนังสือเล่มนี้เนี่ย ในช่วงการดำเนินเรื่องในช่วงเกือบจะครึ่งเล่มแรกอะพูดได้เลยว่าเออมันน่าสงสัยจริงๆ เขาดำเนินเรื่องได้ point of view แบบพระเจ้าก็คือเห็นทุกอย่างเนาะแล้วก็เล่าผ่านตัวละครแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไป ซึ่งเราก็จะรู้ part เรื่องราวของตัวละครแตกต่างหลากหลายกันไป เราจะได้สงสัยไปพร้อมๆกันว่าตัวละครตัวนี้โกหกหรือเปล่ากำลังโกหกว่าอะไรทำอะไรอยู่บ้าง แล้วค่อยๆมาเฉลยอะสำหรับผมวิธีการดำเนินเรื่องของเรื่องนี้คือเขาเล่าให้เรารู้ คือพูดง่ายๆว่าเขาเล่าให้เรารู้เฉยๆไปตลอดทาง ไม่ค่อยวางอะไรที่ปิดบังซ่อนเร้นให้เราสังเกตเห็นเอาเอง เข้าใจความหมายไหมคือเขาบอกเราหมดพอถึงจุดสำคัญสิ่งที่จะทำให้เราเชื่อมต่อหรือเชื่อมโยงอะไรได้ที่เป็นประเด็นสำคัญต่างๆเออเขาใช้วิธีบอกเราเฉยๆยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนนี้โกหกในบทถัดไปเขาจะบอกให้เรารู้ว่าคนนี้โกหก ถ้าคนนี้เป็นคนทำเขาจะบอกให้เรารู้ว่าคนนี้เป็นคนทำไม่ได้ให้เราสังเกตการอ่านด้วยตัวเอง ให้คุณนึกภาพแบบนี้ก่อน อย่างที่ผมบอกการรีวิวหนังสือที่ผมรีวิวยากพอสมควรนะ เพราะว่ามันอาจจะเป็นไปได้ที่จะเปิดเผยเนื้อหาสำคัญของมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วมันจะทำให้อรรถรสการอ่านของคุณเสียไปใช่ไหมครับ และผมก็จะระมัดระวัง แต่ผมก็จะสรุปอีกครั้งหนึ่งว่าเวลาเราอ่านงานสืบสวนสอบสวนหรืองานที่มีการคาดหวังว่าจะคลี่คลายหักมุมหรืออะไรก็ตามแต่เราเชื่อว่าเราอยากจะเห็นไปพร้อมๆกันกับตัวละครด้วย และสังเกตเห็นในสิ่งที่ตัวละครไม่เห็นด้วยมันเลยรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยรันไปจากการที่เด็กหายตำรวจเข้ามาสืบสวนสอบสวน สงสัยรับรู้มีประเด็นพร้อมๆกันกับตำรวจ พร้อมๆกันกับคนอื่นๆ แต่การจะคลี่คลาย subplot เพื่อจะนำเรื่องไปข้างหน้านั้นน่ะเขาใช้วิธีการบอกเลย แล้วก็ ไปสงสัยไปหาคำตอบไปอะไรต่างๆนานาจากการอ่าน แล้วพอถึงส่วนที่จะเชื่อมโยงไปตรงอื่นอีกเขาใช้วิธีเฉลยเลยเหมือนเดิมโอเคอาจจะมีบางส่วนที่เราเอ๊ะสงสัยคนนั้นสงสัยคนนี้อะไรเงี้ยแต่เขาใช้วิธีเฉลยโดยโดยตลอดเพราะเขาวางมาแบบนี้มันเลยทำให้การอ่านไม่ค่อยเซอร์ไพรส์ไม่ค่อยตื่นเต้นสักเท่าไหร่มีรายละเอียดของเรื่องในอดีตเก็บงำซ่อนไว้และชวนให้สงสัยอยู่บ้างแต่ถึงจุดที่จำเป็นจะต้องรู้ก็มาเฉลยเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะไม่มีตรงไหนเลยที่ทำให้คุณเคลือบแคลงอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับแต่ในมุมผมก็คือมันง่ายอืมมันง่ายอยู่พอสมควรเขียนดีนะครับการแปลก็ดีอ่านลื่นแต่อย่างที่บอกเส้นเรื่องของมันวิธีการในการวาง storytelling ของเขาเขาใช้วิธีบอกเราทั้งหมดเลยในมุมนี้ส่วนตัวผมเองผมอาจจะให้ไว้ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดห้า ตัว key takeaway หรือประเด็นสำคัญของหนังสือเล่มนี้เนี่ยย้อนกลับไปหน้าหนังในตัวพล็อตที่เราพูดถึงไปเมื่อสักครู่เนี่ยส่วนตัวผมเองนะผมค่อนข้างคาดหวังมันอีกระดับหนึ่งก็คือคาดหวังว่าตัวละครทุกตัวจะโกหกเชื่อดเฉือนปิดบังซ่อนเร้นแสดงความเยือกเย็นน่ากลัวของจิตใจมนุษย์เยอะๆให้เราดูในรายละเอียดเอาเองว่าเราตกหล่นอะไรไปหรือเปล่าทำไมคนนี้น่ากลัวจังทำไมคนนี้พูดแบบนี้ทำไมคนนี้พูดไม่ตรงกันกับคนนี้แต่ผมอาจจะไม่ได้เจอสิ่งนั้นสาแก่ใจเท่าที่อยากจะเจอสักเท่าไหร่อันนี้ต้องพูดตรงๆนะครับแต่มันมีนะมันมีแต่มันไม่ได้เข้มข้นเหมือนอย่างหนังสือหนังสือที่ผมเลฟไปเมื่อสักครู่อย่าง Gone Girl อะไรเงี้ยตัวเนี้ยค่อนข้างเข้มข้นมากๆเลยมันเป็นความผิดผมเองแหละเพราะผมเอาใจไปวางเอาไว้ในความรู้สึกแบบนั้นมันก็เลยทำให้เรา expect แบบนั้นซึ่งไม่ใช่ความผิดของผู้เขียนเขาอาจจะวางแบบนี้แต่พออีกจุดนึงเพราะแบบนี้ไงถึงทำให้เราเข้าใจแบบนี้ก็คือตัวชื่อหนังสือนี่แหละก็คือจริงๆชื่อภาษาต่างประเทศของมันคือ The Couple Next Door มันไม่มีอะไรมากเลยนะครับมันก็คือคู่สามีภรรยาข้างบ้านนี่คือชื่อต่างประเทศเขาไงมันมีแค่นี้แต่พอตั้งชื่อไทยเป็นใครจะโกหกเป็นคนสุดท้ายและสุดท้ายอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เราใจอ่ะไปผูกไว้กับชื่อไทยของสองสิ่งนี้แตกต่างกันอยู่พอสมควรนะครับ Couple Next Door คู่สามีภรรยาข้างบ้านแต่พอเป็นชื่อไทยใครจะโกหกเป็นคนสุดท้ายและสุดท้ายนั่นแหละผมว่าน่าจะเป็นเพราะเรื่องนี้ทำให้ใจผมมาไปผูกไว้ตรงนี้ซึ่งมันก็เลยทำให้ตัวประเด็นสำคัญของหนังสือที่ผมวางเอาไว้และคาดหวังจะเจอมันอาจจะไม่ได้ตรงกันสักทีเดียวประเด็นสำคัญของหนังสือเล่มนี้ก็คือเรื่องของความผิดปกติที่มันดูไม่น่าจะปกติแต่จริงๆมันก็คือวิธีการตั้งชื่อของฝรั่งเนอะอย่างหนังใครเคยดู Snake on a Plane งูบนเครื่องบินเขาก็ตั้งแบบนั้นเลยพอเป็นชื่อบ้านเราเราก็จำเป็นจะต้องชื่อที่มันเร่งเร้าเรียกร้องความสนใจมากขึ้นไปกว่านี้เพราะฉะนั้นตัว Key Takeaway ในการที่ค้นเข้าไปว่าใครโกหกอะไรต่างๆนานาแล้วก็คาดหวังเรื่องเซอร์ไพรส์เนี่ยก็อาจจะเรียกร้องเรื่องราวความสนใจได้แต่อาจจะไม่โดนใจสักเท่าไหร่วางเอาไว้ที่ เจ็ดจุดห้า แล้วกันตัวไคลแม็กหรือบทสรุปของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะมี จุดที่ผู้เขียนตั้งใจจะสร้าง Impact ให้เราไม่พูดนะไม่พูดแต่ว่าในมุมผมก็อาจจะไม่ได้ Impact ขนาดนั้น อี พี นี้มันจะออนได้ไหมวะ <laughs> คือไม่ได้ discredit คือในฐานะคนอ่านที่ซื้อหนังสือเล่มนี้ด้วยตังค์ของตัวเองจริงๆไม่ได้สปอนเซอร์ไม่ได้อะไรทั้งนั้นเลยนะครับด้วยความเคารพเลยคือผมอ่านมันด้วยความคาดหวังแบบนึงแน่นอนก็เป็นความผิดของผมเองนะเพราะผมวางความคาดหวังเอาไว้แบบนึงแล้วผมมาเจอแบบนึงเลยการที่เราตั้งเอาไว้ว่ารสชาติอาหารจานหนึ่งจะเป็นแบบนี้แล้วเราไม่ได้เจอแบบนั้นมันไม่ใช่ความผิดของครอบครัวแม่ครัวหรือแต่ประการใดมันเป็นความผิดของเราเองเราวางเอาไว้ทำไมไม่ควรก็อ่านด้วยการปล่อยใจปล่อยจอยไปสิแล้วก็ไปดูเจอนี่ไปดูประสบการณ์ที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางถูกไหมครับแต่ว่านั่นแหละพอผมวางไว้แล้วมันก็อาจจะไม่ตรงกับสิ่งที่คาดหวังเท่าไหร่ก็เลยอาจจะไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์มันมากพูดตรงๆว่าไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้ก็พยายามจะทำให้เกิด Impact เนาะแต่ว่าในมุมผมมันก็มีรายละเอียดที่จำเป็นที่จะต้องคุยกันอยู่เยอะพอสมควรเลยว่าเออมันสร้างอารมณ์ความรู้สึกอย่างไรซึ่งจริงๆผมทำ book club ไปแล้วเนาะหลายๆคนก็เห็นตรงกันกับผมว่าเออมันมีข้อสงสัยจริงๆใครที่ไม่ได้ book club กันก่อนผมไม่เอามาเปิดนะครับเพราะมันเป็นเนื้อหาสำคัญของเรื่องนี้มันพูดไม่ได้จริงๆแต่โดยรวมของไคลแม็กซ์ที่เมื่ออ่านจนจบของงานกลุ่ม mysrtey หรืองานกลุ่ม suspense แล้วผมไม่ได้ว้าวขนาดนั้นก็เนี่ยแหละฮะวางไว้อยู่ที่ประมาณเจ็ดคะแนนของไคลแม็กซ์ของเรื่องนี้นะฮะโดยสรุป overall ก็คือหนังสือเล่มนี้อ่านเพื่อความบันเทิงอ่านแล้วชวนให้ขมวดคิ้วได้สงสัยได้อยากเขย่าตัวละครได้อยากรู้ว่าใครโกหกได้อยากรู้ว่าลูกหายไปไหนได้เล่าเรื่องได้ดีเล่าเรื่องลื่นไหลแม้จะใช้วิธีการบอกมากกว่าค่อยๆเผยหรือพยายามแสดงให้เห็นอยู่พอสมควรแต่ก็โอเคเพราะว่ามันไม่ได้ติดขัดอะไรเลยนะอารมณ์ความรู้สึกระหว่างอ่านก็มีทั้งส่วนที่อาจจะตีกันกับตัวเราเองบ้างอาจจะตีกันกับตัวละครบ้างแล้วก็หลังจากปิดเล่มลงก็ใช้คำว่าจบแล้วจบกันอาจจะติดค้างในใจในเรื่องที่แบบเออน่าจะอย่างนั้นน่าจะอย่างนี้แต่มันไม่ใช่สิทธิ์ของเรานะครับเราคงไปทำอะไรไม่ได้ในฐานะผู้บริโภคเราก็ได้แค่บอกความรู้สึกว่าเออเรารู้สึกแบบนี้เฉยๆอะไรเงี้ยซึ่งอย่างที่บอกด้วยความเคารพผมไม่ได้มีประเด็นหรือไม่ได้มีเจตนาอะไรที่จะพูดถึงหนังสือในแง่มุมที่อาจจะทำให้เขาวิพากษ์วิจารณ์ทำให้รู้สึกแย่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าผมรู้สึกแบบนี้จริงๆคนอื่นอาจจะรู้สึกไม่เหมือนกันก็ได้นี่พูดตรงๆนะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครฟังมาจนถึงตรงนี้แล้วมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะขนาดไหนกันมันมีรายละเอียดแบบไหนกันก็อยากให้ลองพิจารณาอ่านดูด้วยตัวเองแล้วก็มา discuss กันมาคุยกันในช่องคอมเมนต์ก็ได้นะครับว่าคุณรู้สึกเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรกับผมบ้างนะครับอยากฟังพิมพ์คอมเมนต์ให้หน่อยนั้นโดยรวมของ overall ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยในมุมผมให้ไว้ที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า ละกันก็คิดว่าอ่านได้อ่านเพื่อความบันเทิงได้ลองดูนะครับลองพิจารณาดูนะครับนี่ก็คืออาทิตย์ละเล่ม Podcast อี พี สาม แล้วนะครับทำมา สองสาม อี พี ก็ได้รับการตอบรับพอสมควรขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ช่วยติดตามกันแล้วก็อยากให้ผมคุยถึงหนังสือเล่มไหนก็บอกกันได้นะครับจะได้ลองเลือกดูในสัปดาห์ต่อๆไปเนี่ยจริงๆความตั้งใจคือน่าจะยกหนังสือที่ คุยในอาทิตย์ละเล่ม Book Club ในทุกๆวันพุธเนี่ยมาคุยในทุกสัปดาห์เลยเหมือนพอคุยแล้วมาสรุปในความเห็นของผมอีกทีนึงเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจหรืออาจจะทำให้การอ่านหนังสือของคุณมันสนุกขึ้นเนี่ยนะครับในทุกๆวันอาทิตย์เวลาประมาณหกโมงเย็นแบบนี้เหมือนเดิมถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบคอนเทนต์ลักษณะประมาณนี้ก็ฝากกด subscribe กดหัวใจกดติดตามเราให้หน่อยละกันนะครับในช่องทางของ ARTHITTime ตอนนี้ก็ลุย YouTube เต็มที่แล้วรวมถึงในช่องทางอย่าง TikTok ใน Instagram ด้วยสงกรานต์แบบนี้นอนเล่นอ่านหนังสือครับคิดว่าอยากจะเอาพลังงานดีๆมาสร้างสรรค์คอนเทนต์ให้คุณได้ดูกันในสัปดาห์ถัดๆไปเรื่อยๆผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเช่นกันนะครับเจอกันใหม่วันอาทิตย์หน้าเวลาหกโมงเย็นวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับนี่ถ้าวายเข้าไปในกล้องแล้วทะลุได้ก็น่าจะทะลุแต่แต่แต่ลองอ่านดูเองนะอย่าอย่าอย่าเชื่อผมทุกๆอย่างเพราะว่ารสนิยมผมมันไม่ใช่รสนิยมสาธารณะอืมต้องตัดสินด้วยตัวเองนะครับเนาะ